โอเคค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ให้พวกเราเปิดหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ของเรานะคะ ในหน้าที่ 107 นะคะ หน้าที่ 107 ค่ะ เราไปดูหน้า 107 ไปพร้อมกันนะคะ หนังสือเรียนของเราเลย ข้อที่ 1 เลย เขาบอกว่านำจำนวนที่กำหนดให้มาบวกลบคูณหารให้ได้ผลลัพธ์ตามที่กำหนดโดยไม่ใช้ตัวเลขซ้ำกันเขาก็จะให้ผลลัพธ์เรามาก่อนนะคะน้องเห็นไหมอย่างข้อแรกเลยที่มันเป็นตัวอย่าง เด็กๆเห็นข้อแรกที่เป็นตัวอย่างไหมเอ่ย ตัวอย่างมันมีผลลัพธ์ที่เขาให้มาคือเลขอะไรคะลูก
เห็นค่ะ
หนึ่ง
เลขอะไรคะ
สอง
เลขอะไรคะ
สองสามห้า
สองสามห้าเจ็ดค่ะ
ไม่ใช่ตัวเลขตัวโตๆค่ะ ตัวเลขที่เขากำหนดมาให้เราก็คือนะคะ2 3 5 7นะคะก็คือโจทย์นะคะเขาให้เอาตัวพวกนี้แหละค่ะมาบวกลบคูณหารกันทำยังไงก็ได้ให้ผลลัพธ์ได้ตามที่เรากำหนดอย่างข้อแรกที่เป็นตัวอย่างที่มันมีตัวหนังสือสีแดงที่เขาคำนวณให้เลขอะไรคะลูก
สองค่ะ
หนึ่ง
ไม่ใช่
สอ
ข้อที่ไปเป็นข้อข้างล่างนี่เลยค่ะเลขอะไรคะ
ง เลขสองสองค่ะ
เลขหนึ่งค่ะหนึ่ง
ไม่ใช่ เนี่ยข้างล่างเนี่ยเลข1ใช่ไหมคะผลลัพธ์ที่เขากำหนดให้เราหาผลลัพธ์ของเลข1ว่าเลข1นี้เราจะต้องเอามาทำอะไรกันยังไงใช่ไหมคะ ยกก็คือนะคะครูอธิบายเลยเรามาดูนะคะอย่างข้อเนี่ยเขาให้เลข1เรามาใช่ไหมคะ เห็นโจทย์ไหมเอ่ยเดี๋ยวนะคุณครูก็ไม่ค่อยถนัดเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวนะ น้องเห็นหน้าจอครูไหมเอ่ย
ไม่เห็น
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
วายไม่เห็นหรอ
เห็นค่ะ
อีกรอบหนึ่งนะคะลูกแป๊บหนึ่งนะ แล้วครูก็นึกว่าหนูเห็นหน้าจอครู เห็นไหมเอ่ย
เห็นค่ะ
เห็นแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ขึ้นแล้วใช่ไหมคะหัวข้อที่เขาให้เราก็คือเลขอะไรนะคะลูกเลข1ใช่ไหมเขาก็ให้ในจากตัวอย่างเขาก็ให้เราหาอะไรคะหาผลลัพธ์ของเลข1ใช่ไหมคะ หาผลลัพธ์ของเลข1ใช่ไหมดังนั้นผลลัพธ์ของเลข1ก็คือนำเลข2 3 5 7เนี่ยมาทำอะไรกันก็ได้โดยตัวเลข2 3 5 7นี่ห้ามซ้ำกันนะคะอย่างข้อ1ตัวอย่างเขาให้เรามายังไงเอาอะไรมาบวกกันบวกลบคูณหารกันถึงจะได้ผลลัพธ์เหมือนกันคะ ในตัวอย่างเขาก็จะมีวงเล็บใช่ไหมคะ2คูณ3นะคะ ลบ5เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ1ใช่ไหม
หนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะ
ก็คือ2คูณ3ได้เท่าไหร่คะลูก
หนึ่งค่ะ
2คูณ3ได้เท่าไหร่คะ
2 คูณ 2ได้เท่าไหร่
2 1 2 2 2 4 2 3 6 นะคะในวงเล็บนี้
หกค่ะ
หกครับ
เราก็จะได้จำนวนก็คือ
อันนี้มาคูณกันก่อนแล้วก็มาลบอันนี้
6ใช่ไหมคะ6จากนั้นเราก็นำมาลบกับ อะไรคะ มาลบกับ
ห้าค่ะ
5 ก็เท่ากับ1ดังนั้นก็คือจะได้คำตอบเท่ากับ1เนาะอันนี้คือตัวอย่างนะคะต่อมาอีกข้อนึงนะคะนี่เสร็จไปใช่ไหมต่อมาอีกข้อหนึ่งก็3อะไรคะ3ลบ7ใช่ไหม3ลบ7ใช่ไหมคะเอ้ย3ลบ7ไม่ได้ใช่ไหมจริงเขาก็เปลี่ยนมาเป็นอะไร
หนึ่ง หนึ่ง สามลบ
ไม่ใช่ 3 ลบวงเล็บนะคะเดี๋ยวนะ
วงเล็บ เจ็ด
เนี่ย
3ลบวงเล็บ7นะคะ
เจ็ดลบห้า
ลบ 5วงเล็บเท่ากับ1ก็คือผลลัพธ์เขาให้หาผลลัพธ์ตรงนี้นะคะ
หนึ่งค่ะ
ดังนั้นเวลาเราทำเราก็ต้องทำในวงเล็บก่อนใช่ไหม7ลบ5ได้เท่าไหร่คะ
ลบห้าได้เท่าไหร่ฟังครูก่อน
7 ลบ5 ก็จะได้เท่ากับ2ใช่ไหม3ลบ 2ก็เท่ากับ
อะไร สอง ศูนย์
1นะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่เขาให้เรามาเนาะต่อมาเรามาดูข้อที่2ของเรานะคะเขาให้ผลลัพธ์เรามาผลลัพธ์อะไรเอ่ยข้อที่2เอ้ยผลลัพธ์คือเลขอะไรคะ
ศูนย์ครับ
เลข ศูนย์ค่ะ
ผลลัพธ์เขาให้มาเราคือเลขอะไรคะดังๆเลข
ศูนย์ค่ะ
เขาให้เรามาเลข0 กลมๆใช่ไหม
ศูนย์ครับ
ดังนั้นเลข0กลมๆเนี่ยเราจะ เดี๋ยวนะครูขอลบก่อน เขาให้เราเลข0กลมๆใช่ไหมคะ ให้หาผลลัพธ์เลขอะไรมาทำมาเขาเรียกว่าอะไรมาบวกลบคูณหารกันแล้วผลลัพธ์จะได้เท่ากับ0อ่ะเด็กๆลองช่วยกันคิดสิคะใครที่บอกว่าทำมาแล้วลองช่วยครูคิดสิ
ผมทำแล้วครับ
อ่ะเลขที่เขากำหนดให้มีเลขอะไรบ้างคะ เลขที่เขากำหนดมีเลข2เลขอะไรคะ
สอง สองสามห้าเจ็ด
3 เลขอะไรคะ
ห้า
5เลขอะไรอีกคะ7
เจ็ดครับ
ใช่ไหม เราจะนำ2 2 3 5 7มาทำอะไรกันดีคะ ถึงจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ0
สองบวกสาม
คนที่ทำมาว่าไงนะคะ
สองบวกสาม
วงเล็บ2บวก3มีอะไรอีกคะ
เด็กเด็ก
ลบห้า
ลบ5เท่ากับ0ใช่ไหม2บวก3ได้เท่าไหร่คะลูก
ศูนย์ครับ ห้าครับ
เราก็ทำในวงเล็บก่อน2บวก3เราก็จะได้5ใช่ไหม จากนั้นก็นำมาลบกับ5ตรงนี้ดึงลงมาก็เท่ากับ0นะคะ ง่ายหรือยากง่ายไหมเอ่ย
ง่ายครับ
ง่ายเนาะ ทำได้ไหมเอ่ยทำได้ใช่ไหมคะ
ครูคะตัว คุณ kru kanom คะ
ว่า
ตัวเลขเอ้ย 5 ลบ 5เท่ากับ0เขียนลงไปเลยใช่ไหมคะ
เขียนลงไปเลยค่ะเราทำลงไปหน้า107พร้อมครูเลยนะคะ คนที่ไม่ได้ทำทำไปพร้อมกับครูเลยนะ เสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะ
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 มีคนยังไม่เสร็จไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ
นะคำอย่างลองทำเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะรอก่อน
อันนี้ต้องเป็น15 15เอ้ยไม่ใช่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
แป๊บหนึ่งนะครูจะดึงรูปมาดีกว่าข้อต่อไปเป็นเลขอะไรคะลูก
8 ค่ะ
8 8ครับ
เลข8ตัวนี้เลยใช่ไหมคะครูดึงมาอย่างนี้เลยอ่ะเผื่อพวกเราจะได้ไม่งง แล้วก็จะทำ8ในข้อนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
เรามาทำไปพร้อมกันเลยค่ะ ผลลัพธ์จะได้เลข8นี่คือต้องทำยังไงคะลูก
วงเล็บครับ
เราต้องไปทำอะไรกันดีตัวเลขที่เขากำหนดให้มีเลขอะไรนะเลขอะไรคะ
2 3
2 3 5 7 ครับ
5 7 ค่ะ
2 3 5 7 2 3 5 7
ให้ไปความเห็นคือบอกเลย
บวกลบคูณหารกันเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้8เราต้องมาทำอะไรกันคะ
เอาที่
7 ลบ 2ครับ
วิธีทำก็คือทำอะไรคะ7อะไรดี
ลบ 2ครับ
ลบ2อะไรอีกคะช่วยกันทำก่อนค่ะอย่าเพิ่งเขียน7 ลบ 2
วงเล็บครับ วงเล็บ
วงเล็บถ้าทำยังไงต่อ
บวก 3ครับ
บวก3เท่ากับเท่าไหร่คะ
8ครับ
เท่ากับ8ใช่ไหม ดังนั้น7ลบ2ได้เท่าไหร่คะ
8ค่ะ
ห้าครับ
7ลบ2เท่ากับ5 5บวก3เท่าไหร่คะ
แปดครับ
8เก่งมากค่ะทำอย่างนี้เลยนะคะ
นี่เข้าใจหรือยังอะ เข้าใจยัง ว่าเธอหลอก
ต่อมาใช่ไหมเดี๋ยวคุณ
นะ เอาเลขพวกเนี้ยมาบวกลบคูณหารในเลขพวกนี้
ทำเลยนะคะ ง่ายไหมเอ่ยง่ายเนาะไม่เห็นยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็ดูข้อต่อไป ข้อต่อไป โจทย์ก็คือข้อนี้ใช่ไหมคะใช่ไหมเลข10ใช่ไหม ใครยังไม่เสร็จมีไหมเอ่ย มีคนไม่เสร็จไหมคะช่วยตอบครูด้วยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วใช่ไหม ยากไหมคะ
ไม่อยากครับ
ไม่ยากเนาะเดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกัน ต่อไปคำผลลัพธ์เขาให้มาคือตัวเลข10เราลองคิดก่อนคิดก่อนที่เดี๋ยวจะมาทำพร้อมกันค่ะลูก
ภูมิปัญญา เฮ้ย
ทำอะไรกันดีลองคิดสิคะ
ผิดไม่ยาก
เดี๋ยวนะครูปิดตรงนี้ก่อนสิ
ครู ทำผีหน้า
ได้ยังได้คำตอบหรือยัง
ยังเอ้ยได้แล้วครับ
ยัง ลองดูงั้นเรามาทำพร้อมกันนะคะหาเลขอะไรคะเลขที่เขากำหนดให้คือเลขอะไรนะทวนอีกรอบนึง
ค่ะ
เลข 2
2 3 5 7ครับ
2 3 5 7เรา2 3 5 7เนี่ยมาทำอะไรกันผลลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับ10คะ
สอง
ไฟมันยังบอก
2 บวก3ครับ
อะไรนะ
2บวก3
2บวก3วงเล็บไอ้ตัวหนังสือไม่สวย
ได้แล้วแต่วิธีการของคุณ
บวก 5ครับ
เดี๋ยวนะ2บวก2บวก3วงเล็บใช่ไหมคะแล้วก็บวกกับอะไรอีกคะ
5ครับ
บวกกับ5เท่ากับ10เก่งมากค่ะ2บวก3ได้
10 2บวก3ได้5
2บวก3ได้5 5บวก5ได้
10ครับ
10นะคะโอเคค่ะเห็นไหมอันนี้ก็คือวิธีการของมันง่ายหรือยาก ค่อยๆไปเนาะ
ง่ายค่ะ
รออยู่ต่อไปข้อต่อไป เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวคุณครูก็จะเพิ่มหน้าไปแล้วนะ
เสร็จแล้วค่ะ
หน้าต่อไปนะคะ หน้าต่อไปเลขอะไรอ่ะเลข24ใช่ไหม24มาแล้ว
ใช่ค่ะ
ครูขยายให้ใหญ่ๆเลย เลขที่ให้มาก็คือเลข2เลข2เลข3เลข5เลข7เนาะเลข2เลข3เลข5เลข7ทำยังไงให้ได้ผลลัพธ์24ดีคะ
ห้า บวกเจ็ด
5มาทำอะไรกับ7ดี
บวกครับ
5บวก7วงเล็บปิดซะเนาะแล้วทำไงต่อดี
คูณสองครับ
คูณอะไรนะคะคูณ2ใช่ไหมทำไมเก่งจังเนี่ยคูณ2นะคะใช่ไหมเท่ากับ24เก่งมากค่ะ น้องยศกรใช่ไหมเนี่ย5บวก7ได้เท่าไหร่คะลูก ลองมาบวกกันซิ5บวก7ได้เท่าไหร่
8 9 10 11 12ครับ สองครับ 12
เท่ากับเท่าไหร่นะ12ใช่ไหม
12
12คูณอะไรคะคูณ2เท่ากับเท่าไหร่ลูก
คูณสองครับ
เท่ากับ 24นะคะ
24ครับ 24
นี่คือคำตอบ ง่ายเลยนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จหรือยังเสร็จแล้วเราไปต่อเนาะ ข้อต่อมาเลขอะไรคะ
100ค่ะ
100ครับ 100
ข้อต่อมาก็จะเป็น100เดี๋ยวคุณครูดึงมาก่อนนะ100ใช่ไหม100เลขที่เขาให้มาก็2 3 5 7 นะ
ค่ะขอข้อเมื่อกี้รอบหนึ่งได้ไหมคะ
2 3 5 7เรามาทำอะไรกันดีมันถึงจะได้100อันนี้ข้อนี้ค่อนข้างที่จะยาก
ครูคะหนูไม่ทันข้อ
สอ งคูณห้
2กับ5มาทำอะไรกันคะ
2กับ 5มาทำอะไรกันคะ
ครูคะหนูไม่ทันข้อตะกี้ค่ะ
คูณกันครับคูณ
คูณกันครับ
อ๋อ2คูณ5เอาวงเล็บนะ แล้วจากนั้นไปทำอะไรอีก
แล้วก็เขียนคูณครับ
แล้วก็มาเขียนคูณแล้วทำอะไรต่อ
วงเล็บ
วงเล็บอะไรคะ
3บวก7ครับ
3บวก7เก่งมากค่ะเท่ากับ100นะคะเลยนะคะเท่ากับ100 2คูณ5ได้เท่าไหร่คะลูก
2คูณ 5ได้เท่าไหร่คะลูก
2คูณ
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5
10ครับ
2คูณ5 เท่ากับ10
10
10คูณกับอะไรคะ3บวก7ได้เท่าไหร่
12 ครับ
ทำในวงเล็บ3บวก7ได้เท่าไหร่
10ครับ 10 ครับ
3 บวก 7ได้เท่าไหร่นะ ตัวนี้บวกกันได้เท่าไหร่คะลูก
10 ครูครับมีคลิป
ค่ะ
เท่ากับ
ย้อนหลังไหม
10ใช่ไหม ก็เท่ากับ100
ครูครับผมไม่ทันครับ
อันนี้ใครเข้ามาใหม่หรือเปล่าคะ ไม่ทันข้อไหนคะ
ครูคะหนู
ไม่ทันข้อ
ลูก
ไม่ทันข้อล่างของข้อตะกี้อะค่ะ
ไหนคะลูก
ข้อไหนนะ
ข้อไหนนะ
หนูไม่ทันข้อที่24ค่ะ หนูไม่ทัน
อ๋อที่คำตอบได้ 24ใช่ไหม
อ๋อที่คำตอบได้ 24ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้อนี้ใช่ไหมอ่ะ
ข้อนี้ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
ข้อนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันอีกรอบหนึ่งมา ข้อนี้ใช่ไหมคะ วารินทิพย์ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
วารินทิพย์ใช่เนาะวารินทิพย์ เขาให้เราหาคำตอบอะไรที่จะได้เท่าไหร่คะ24ตรงนี้นะคะเราทำยังไงให้ได้24ขึ้นมานะคะก็โดยการนำเนี่ย มาบวกลบคูณหารโดยตัวเลขห้ามซ้ำกันนะคะดังนั้นตะกี้เพื่อนๆได้อะไรนะคะลูกช่วยกันตอบซิ ได้อะไรคะ5ใช่ไหม5 5บวกอะไรนะ
5 บวก
5 บวก
7
วงเล็บปิด
5 บวก 7 ครับ
วงเล็บ
แล้วทำอะไรต่อคูณกับ
คูณ 2
คูณครับ
คูณ 2 เท่ากับ
2 เท่ากับ 24
20
24ใช่ไหมคะ5 บวก7 ได้เท่าไหร่ลูก
เท่ากับ
10
13 2
ได้เท่ากับ12นะคะดังนั้นก็เอา 12มาคูณกับตัวนี้
3 คูณ 2
2
เลยคูณ 2เท่ากับ
คูณ 2เท่ากับ 20
20 เท่ากับ24นะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ง่ายไหมไม่ยากเลยเนาะ โอเคเนาะ แล้วข้อตะกี้ก็ผ่านไปเลยเนาะได้ไหมคะได้เนาะวารินทิพย์ทันนะคะ ต่อมาค่ะลูกเนาะสำหรับวันพรุ่งนี้ได้เรียนของครูไหมเอ่ย
ได้เรียนครับ
อ่ะ วันพรุ่งนี้ไม่ได้เรียนนะคะครูให้การบ้านไป1หน้าก็คือหน้าที่100เท่าไหร่นะ หน้าถัดไปหน้า108 ใช่ไหม
108 ครับ
108 ค่ะ
ใช่ครูให้การบ้าน1ข้อพวกเราลองไปทำการบ้านดูนะคะ
108ครับ
ใครมีอะไรสงสัยไหมเอ่ย
โอเคครับผมขอทำเลยนะครับ ผมไม่มีอะไร